อัปเดตน้องพลายเดือนวันที่ 2 ธันวาคม 2566 พอจะมีข่าวดีให้ชื่นใจได้อยู่บ้าง น้องอืดดีขึ้น ค่าน้ำตาลดีขึ้น ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเครียดกับน้องพอสมควรครับ โดยเฉพาะปัญหาอุจจาระกับปัญหาท้องอืดมาเยือนน้องอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยก็ว่าได้กับน้องเดือน ซึ่งถ้าน้องมีอาการแบบนี้จำเป็นต้องรีบแก้ไขให้หายนะครับ เพราะว่าปัญหาอาการแบบนี้ถ้าเกิดกับช้างเนี่ยเป็นปัญหาที่น่ากังวลมากๆครับ วางใจไม่ได้เลย
หมดปะ เป็นไงบ้างลูก เก่งเก่ง
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าน้องไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวครับ เพราะตัวน้องถูกห้อยเอาไว้ พอแขวนไว้แบบนั้นทำให้น้องมีอาการท้องอืดได้ครับ ลำไส้น้องแทบไม่ได้ขยับหรือว่าทำงานเลย ทีมหมอเขาปรับการกินด้วยการให้น้องกินน้ำต้มข้าว ผสมกับเนื้อข้าวปั่นละเอียด ร่วมกับเริ่มให้นมชง สำหรับลูกช้างปริมาณน้อยๆก่อน กินน้ำข้าวต้มก่อนนะครับ ตามด้วยนม ในส่วนนี้เนี่ยมีความแสบของเด็กมาเล่าให้ฟังครับ กินน้ำต้มข้าวหกเลอะเทอะมากเลยครับ เพราะว่าคุณเขาดูดแล้วไม่ยอมปิดปากครับ ดูดแล้วปล่อยไหลให้ออกไปทางปาก แต่พอเป็นนมเนี่ยเขาดูดพรวดๆเลยครับ <laughs> รสชาติมันอร่อยต่างกันครับ เดือนเขาเลือกเอง แต่ก็ถือว่าไปได้ดีอยู่นะครับ นอกจากนั้นการรักษาบาดแผลจากการกดทับ ทีมหมอนำเครื่องเลเซอร์ที่คุณหนูนาจัดซื้อให้บึงฉวาก และบึงฉวากนำมาให้น้องพลายเดือนได้มีโอกาสได้ใช้ในการรักษาบาดแผลครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆในการดูแล ตอนนี้ไม่ใช้ยางห้อยช่วงขาหลังแล้วนะครับ เพราะว่าทีมหมอเขาต้องการลดบาดแผลกดทับ เขาก็จะใช้ก้อนฟางและผ้ามาพยุงตัวน้องเดือนแทน งดออกไปเดินเล่นข้างนอกก่อนนะครับ อาการโดยรวมทีมแพทย์ยังทำหน้าที่ดูแลน้องตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยเริ่มจะดีขึ้น ทีมงานก็เริ่มจะยิ้มได้บ้างแล้ว
หลับ
แต่ยังมีหลายอย่างที่น่าเป็นห่วงครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเดือนสู้กันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หลับด้วย